สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่คณิตศาสตร์พื้นฐานชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็อยู่กับคุณครูช่อทิพย์ศรีวิไลนะหรือคุณครูหญิงค่ะ วันนี้นะคะครูหญิงจะพานักเรียนชั้นม หนึ่ง เนี่ยไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการหารเลขยกกำลังเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ
การหารเลขยกกำลังนะคะ เมื่อ a เป็นจำนวนเต็มที่ไม่ใช่ศูนย์และ mn นะคะเป็นจำนวนเต็มบวก ซึ่ง m มากกว่า n นะคะ นิยามเขาก็คือ a กำลัง m หาร a กำลัง n จะเท่ากับ a กำลัง m ลบ n นะคะ ดังนั้นหมายความว่าอะไรคะ หมายความว่าการหารเลขยกกำลังเนี่ย กรณีที่ฐานเขาเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือฐาน a ทั้งคู่ ให้นักเรียนเนี่ยเอาเลขชี้กำลังนะคะ ของตัวตั้งก็คือตัวที่อยู่หน้าเครื่องหมายหารนะคะ นั่นก็คือ m ลบด้วยเลขชี้กำลังของตัวหารนะคะ นั่นก็คือ m นั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ สิบสองกำลังหกนะคะ หารกับ สิบสองกำลังสาม ในโจทย์ข้อนี้นะคะ นักเรียนเราจะพบว่าเขามีฐานเหมือนกันแล้ว นั่นก็คือ สิบสอง นั่นเองนะคะ เราก็จะเอาเลขชี้กำลังด้านบนค่ะ ก็คือ หก กับ สาม นะคะ มาลบกัน ได้เป็น สิบสองกำลังหกลบสาม เราก็ลบให้เรียบร้อยค่ะ ตอบ สิบสองกำลังสาม นะคะ ข้อที่สองค่ะ เก้า หาร เก้ากำลังเจ็ดนะคะ นักเรียนตรงนี้เป็นเลขเก้า ใช่ไหมคะ เลขเก้ามีเลขชี้กำลังนะคะ จำนวนเต็มหรือจำนวนใดๆนะคะ จะมีเลขชี้กำลังเนี่ยเป็นหนึ่งเสมอนะคะ มันก็คือ เก้ากำลังหนึ่ง หารด้วย เก้ากำลังเจ็ดนะคะ ฐานเหมือนกันค่ะ เราก็เอาเลขชี้กำลังของเขาเนี่ยมาลบกันนะคะ นักเรียนก็จะได้เป็น เก้า ยกกำลังหนึ่งลบเจ็ดนะคะ แล้วเราก็คิดเลขค่ะ หนึ่งลบเจ็ดนะคะ ได้เท่ากับลบหกนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้จะได้เป็น เก้า ยกกำลังลบหกค่ะ ในกรณีที่ผลลัพธ์นะคะ มีเลขชี้กำลังติดลบนะคะ เราจะไม่นิยมนะคะ ตอบผลลัพธ์ของเลขยกกำลังให้ติดลบค่ะ แต่เราจะเปลี่ยนเขาให้อยู่ในรูปของเศษส่วนค่ะ นั่นก็คือเศษหนึ่งส่วนด้วย เก้ากำลังหกนั่นเองนะคะ แบบนี้ค่ะ ข้อที่สามค่ะ แปดกำลังยี่สิบสี่ หารด้วยลบแปดทั้งหมดกำลังสิบสองนะคะ แล้วอยู่ๆกลายมาเป็น แปดกำลังยี่สิบสี่ลบสิบสอง ได้ยังไงนะคะ จากที่เราได้เรียนมาแล้วค่ะ เราจะพบว่า ลบแปดนะคะ มีเลขชี้กำลังเป็น สิบสอง นะคะ นั่นก็คือเลขคู่นั่นเอง ในกรณีที่มีเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่นะคะ นักเรียนสามารถที่จะเปลี่ยนฐานนะคะ ให้เป็นบวกได้ค่ะ ดังนั้นจากตรงนี้นะคะ หมายความว่า จริงๆแล้วนะคะ เจ้าลบแปดกำลังสิบสองสามารถเปลี่ยนเป็นแปดกำลังสิบสองได้ ทั้งสองตัวนี้นะคะ เขามีผลลัพธ์เท่ากัน เช่นเดียวกันค่ะ กรณีของแปดกำลังยี่สิบสี่ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็น แปดกำลังยี่สิบสี่นะคะ สามารถเปลี่ยนเป็นลบแปดกำลังยี่สิบสี่ได้ค่ะ ดังนั้นจริงๆแล้วข้อที่สามเนี้ยสามารถตอบได้ทั้งฐานที่เป็นแปดนะคะ แล้วฐานที่เป็นลบแปดค่ะ แต่เราก็จะนิยมตอบฐานที่เป็นจำนวนเต็มบวกมากกว่านะคะ เราก็เลยเปลี่ยนลบแปดเนี่ยให้กลายเป็นแปดกำลังสิบสองแบบนี้นั่นเองนะคะ จึงกลายเป็นแปดกำลังยี่สิบสี่ลบสิบสอง คิดเลขเลยค่ะ ตอบแปดกำลังสิบสองนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สี่นะคะ สามกำลังหกค่ะ หารยี่สิบเจ็ด แล้วทำไมอยู่ๆถึงได้เป็นสามกำลังหกหารสามกำลังสามนะคะ จากยี่สิบเจ็ดตรงนี้นะคะ นักเรียนสามารถเปลี่ยนเขาเนี่ยให้กลายเป็นเลขยกกำลังได้นะคะ นั่นก็คือยี่สิบเจ็ดเกิดจากสามคูณสามคูณสาม นั่นก็คือสามกำลังสามเองนะคะ จึงไม่แปลกใจค่ะว่าทำไมยี่สิบเจ็ดถึงเปลี่ยนไปเป็นสามกำลังสามได้นะคะ ดังนั้นก็จะได้เป็นสามกำลังหกหารสามกำลังสามเท่ากับสามกำลัง หกลบสามนะคะ ข้อนี้ก็จะตอบเป็นสามกำลังสามนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ห้านะคะ สี่จุดห้า ค่ะ ทั้งหมดกำลังสิบเก้าหารด้วย สี่จุดห้า ทั้งหมดกำลังสิบแปดนะคะ อันนี้ง่ายมากนะ ชัดเจนว่าเขามีฐานเหมือนกัน นั่นก็คือ สี่จุดห้า นะคะ ในกรณีที่เป็นวงเล็บนะคะ นักเรียนตรงนี้เขาจะอ่านว่าทั้งหมดนะคะ ดังนั้นจะได้เป็น สี่จุดห้า ค่ะ ทั้งหมด เอาเลขชี้กำลังของเขามาลบกันค่ะ กลายเป็น สิบเก้า ลบ สิบแปด ค่ะ เท่ากับ สี่จุดห้า ทั้งหมดกำลังหนึ่งนะคะ ซึ่งกำลังหนึ่งในที่เนี้ยจะเขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้นะคะ จริงๆแล้วนักเรียนสามารถที่จะตอบเป็น สี่จุดห้า ได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ และต่อมานะ เรามาดูแบบฝึกหัด สามจุดสอง ขอไข่นะคะ ตั้งแต่ข้อ สิบเอ็ด เป็นต้นไปค่ะ ข้อ สิบเอ็ด เลยนะคะ วงเล็บเปิดค่ะ m กำลังสอง หาร m กำลังสาม วงเล็บปิด คูณ m กำลังสี่ เมื่อ m ไม่เท่ากับศูนย์นะคะ เราจะทำยังไงก่อนในข้อนี้นะคะ ง่ายที่สุดเลยนักเรียน นักเรียนจะต้องคิดในวงเล็บก่อนนั่นเองค่ะ เราก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับค่ะ เราก็คิดในวงเล็บก่อน ในวงเล็บของเราเนี่ย มีการดำเนินการเป็นการหารนะคะ แล้วเราก็จะพบว่าฐานของเขาเหมือนกัน นั่นก็คือ m ทั้งหมดเลยนะคะ ในวงเล็บก็จะได้เป็นนิยามของการหารเลขยกกำลัง นั่นก็คือเอาเลขชี้กำลังมาลบกันนั่นเองค่ะ จะได้เป็น m กำลังสองลบสามนะคะ แล้วตัวที่เป็นคูณ m กำลังสี่เรายังไม่ได้คิด ก็เขียนรอไว้ก่อนค่ะ คูณ m กำลังสี่ค่ะ เท่ากับค่ะ คิดก่อนเลยนะ m กำลังสองลบสามได้เป็น m กำลังลบหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็คูณกับ m กำลังสี่ค่ะ พอมาจุดนี้นะคะ ก็จะอยู่ในรูปของการคูณค่ะ ซึ่งมีฐานเป็น m เหมือนกันนะ เราก็จะได้เป็น m กำลัง ลบหนึ่งบวกสี่นะคะ ซึ่งเท่ากับ m กำลังสามนั่นเองนะคะ ข้อนี้ตอบ m กำลังสามค่ะ
ค่ะ มาดูในข้อที่ สิบสอง กันนะคะ ข้อที่ สิบสอง นะคะ วงเล็บเปิด a กำลังสามหาร a กำลังสอง วงเล็บปิด หาร วงเล็บเปิด a กำลังศูนย์คูณ a กำลังห้านะคะ วงเล็บปิด เมื่อ a เนี่ยไม่เท่ากับศูนย์นะคะ เราจะพบว่าในข้อนี้เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดสองวงเล็บ เดี๋ยวข้อนี้เราจะทำไปพร้อมกันทั้งสองวงเล็บเลยค่ะ เรามาดูก่อนนะ ลำดับแรกค่ะ วงเล็บแรกเนี่ยเขาดำเนินการโดยการหาร วงเล็บที่สองดำเนินการโดยการคูณนะคะ แล้วตรงกลางก็เป็นการดำเนินการโดยการหารนั่นเองนะคะ แต่เราจะพบว่าทั้งหมดเนี่ยเขามีฐานเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือฐานเป็น a นั่นเอง เดี๋ยวเราจะคิดทั้งสองฝั่งไปพร้อมกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็นเท่ากับ a กำลังนะคะ วงเล็บแรกเนี่ยเป็นการหาร เราก็จะเอาเลขชี้กำลังเนี่ยมาลบกัน a กำลังสามลบสองนั่นเองนะคะ แล้วก็ตามด้วยหาร วงเล็บที่สองค่ะ เป็นการคูณ เราก็จะเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันค่ะ กำลังศูนย์บวกห้าแบบนี้นะคะ แล้วก็คิดคำตอบของทั้งสองฝั่งค่ะ a กำลังสามลบสองนะคะ ได้หนึ่งนะคะ แล้วก็หารด้วย a กำลังศูนย์บวกห้านะคะ ก็ได้เป็น a กำลังห้าค่ะ ต่อมาค่ะ เขาก็จะอยู่ในรูปแบบของการหารที่ยังคงมีฐานเป็นเลขชี้กำลังอันเดียวกันอยู่นะคะ ดังนั้นก็จะได้เท่ากับเป็น a กำลังนะคะ เอาเลขชี้กำลังมาลบค่ะหนึ่งลบห้าเท่ากับ a กำลังลบสี่ค่ะ ซึ่งเราบอกในเบื้องต้นไว้แล้วนะคะ ว่าเราจะไม่นิยมตอบผลลัพธ์ของเลขยกกำลังเนี่ยให้เขาติดลบนะคะ เราจะเปลี่ยนเขาให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนั่นเอง จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วน a กำลังสี่ในข้อที่ สิบสอง ตอบเศษหนึ่งส่วน a กำลังสี่นั่นเองค่ะ
มานะคะ ข้อที่ สิบสาม ค่ะ วงเล็บเปิด a กำลังสองคูณ a วงเล็บปิดนะคะ แล้วก็มีวงเล็บเปิด a กำลังสามหาร a กำลังห้า วงเล็บปิด เมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์นะคะ ในส่วนตรงนี้เนี่ย สิ่งที่นักเรียนจะต้องเคลียร์ก่อนคือ หนึ่ง การเขียนติดกันแบบนี้นะคะ เท่ากับการคูณนั่นเองนะ การเขียนติดกันแบบนี้เท่ากับการคูณนั่นเองนะคะ เราก็คิดในวงเล็บแรกก่อน แล้วก็คิดในวงเล็บที่สองไปพร้อมกันค่ะ โดยที่ในวงเล็บแรกนะคะ จะเป็นการดำเนินการของการคูณค่ะ วงเล็บที่สองเป็นการหาร แต่ก็ไม่น่าตกใจเช่นเดิมค่ะ เพราะว่าทั้งหมดนั้นมีฐานเป็น a นะคะ แล้วเราจะพบว่าในวงเล็บที่หนึ่งเนี่ย ตัวที่เป็น a ตัวเดียวเนี่ย เรารู้แล้วนะคะ ว่าเขามีเลขยกกำลังเป็นหนึ่งนั่นเองค่ะ ก็จะได้เท่ากับ a กำลังสองบวกหนึ่งนะคะ แล้วก็คูณนะคะ การคูณตรงกลางนี้นะคะ มาจากกรณีที่วงเล็บเขาชนกันนะคะ a กำลังสามลบห้านะคะ ก็เท่ากับค่ะ คิดตัวข้างหน้าเลยค่ะ ได้เป็น a กำลังสามนะคะ แล้วก็คูณค่ะ หลังค่ะสามลบห้านะคะ เท่ากับลบสองก็จะได้เป็นคูณ a กำลังลบสองค่ะ แล้วต่อมาอยู่ในรูปของการคูณนะคะ ก็เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันค่ะ กลายเป็น a กำลังสามบวกลบสองนะคะ ก็จะเท่ากับ a กำลังหนึ่งค่ะ ในกรณีที่เป็น a กำลังหนึ่งเนี่ย เราทราบอยู่แล้วนะ ว่าเราจะเขียนหนึ่งก็ได้ไม่เขียนหนึ่งก็ได้นะคะ นักเรียนอาจจะตอบเป็น a กำลังหนึ่งนะคะ หรือจะตอบให้ดูดีไปเลยก็คือตอบ a นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่ สิบสี่ ค่ะ m กำลัง n คูณ m กำลัง สอง n นะคะ ส่วนด้วย m กำลังศูนย์คูณด้วย m กำลัง สาม n นะคะ เมื่อ m ไม่เท่ากับศูนย์ค่ะ และ n เป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ จากกรณีนี้นะ ในรูปในรูปแบบของการเขียนเศษส่วนเนี่ย ตรงนี้เนี่ยคือการหารนะคะนักเรียน ดังนั้นเราก็คิดจากตัวบนก่อนนะคะ ตัวบนเนี่ยเขาอยู่ในรูปของการคูณนะคะ เรียกว่าตัวเศษ ตัวส่วนเนี่ยก็อยู่ในรูปของการคูณ แล้วทั้งหมดเนี่ยเขาก็อยู่ในรูปแบบของมี m เป็นฐานนะคะ เราจะเริ่มคิดที่ตัวเศษเลยค่ะ m กำลัง ตัวเศษอยู่ในรูปของการคูณก็จะกลายเป็น m กำลัง n บวก สอง n นะคะ แล้วก็ส่วนด้วยค่ะ ตัวส่วนของเราก็คือ m กำลังศูนย์คูณ m กำลัง สาม n นะคะ เราก็จะเอาเลขชี้กำลังเข้ามาบวกกันค่ะ จะกลายเป็นศูนย์บวก สาม m นั่นเอง แบบนี้นะคะ แล้วก็เท่ากับค่ะ ตัว m นะคะที่อยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ จริงๆแล้วเขาจะมีเลขข้างหน้านะคะ หรือสัมประสิทธิ์เป็นเลขหนึ่งค่ะ ดังนั้นมันก็คือ หนึ่ง n บวก สอง n นะคะ จะกลายเป็น m กำลัง สาม n นะคะ ส่วนด้วยค่ะ ตัวล่างก็จะเป็น m กำลัง สาม n นะคะ แล้วพอมาตรงจุดนี้ค่ะ อย่างที่คุณครูบอกไปนะคะ รูปแบบของเศษส่วนนั้นก็คือการหารนั่นเอง ดังนั้นจริงๆแล้วพอมาถึงจุดนี้ค่ะ มันจะหมายความว่า m กำลัง สาม n หารด้วย m กำลัง สาม n นั่นเองนะคะ ก็จะได้เท่ากับ m กำลัง สาม n ลบ สาม n นะคะ เท่ากับค่ะ m กำลังศูนย์ถูกต้องไหมคะ ซึ่งนักเรียนคะ อะไรก็ตามที่ยกกำลังศูนย์เนี่ย จะเท่ากับหนึ่งเสมอค่ะ ข้อนี้ก็จึงตอบหนึ่งนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การหาเลขยกกำลังก็ไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเลยใช่ไหม คุณครูก็ขอฝากคลิปนี้เอาไว้นะคะ ให้นักเรียนได้ลองดูนะคะ แล้วก็ลองหาแบบฝึกหัดมาทำเพิ่มเติมนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ